สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Tel'annas กันนั่นเอง เริ่มด้วยสกิลที่หนึ่งนะครับ เป็นการกดเพื่อเพิ่มระยะการโจมตี และทุกครั้งที่โจมตีจะทำการ slow ศัตรู หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถ stack ได้ ห้า ครั้ง หรือก็คือ slow ศัตรูได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และการกดเนี่ยก็จะเพิ่ม attack speed ให้ด้วยนะ และการโจมตีปกติจะเสริมเป็น damage เวทขึ้นมาด้วยนะ ซึ่ง damage เวทที่เสริมขึ้นมาเนี่ยสามารถติด cri ได้ด้วย ต่อมาคือสกิลที่สองนะครับ เป็นการยิงธนูสามดอกไปในทิศทางที่เลือก ศัตรูที่โดนจะติด slow และทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ จะเห็นได้ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ สามร้อยเก้าสิบหก ถูกไหม เมื่อใช้สกิลโดนฮีโร่ศัตรูก็จะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่นะ หนึ่งตัวต่อความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นยิ่งโดนหลายตัวก็จะยิ่งวิ่งเร็วมากนั่นเอง ต่อมาคือสกิล ultimate นะครับ เป็นการยิงลูกธนูไปในทิศทางที่เลือก ศัตรูที่โดนจะติด stun ยิ่งอยู่ในระยะที่ไกลลูกธนูมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งโดนได้แรง แล้วก็ติด stun นานขึ้นนะ หรือว่าถ้าเรายิงได้สุดปลายเลยเนี่ย ก็จะแรงที่สุด แล้วก็ stun นานสุด แต่ว่าถ้าเกิดเรายิง ulti จ่อๆ แล้วโดนศัตรูเนี่ย ก็จะเบาที่สุด แล้วก็ stun น้อย ส่วน rune เนี่ยใช้ Rampage เพิ่มความแรงคีนะครับผม พลังแฝงก็ตามภาพได้เลย ส่วนไอเทมก็ตามเซตนี้ได้เลยนะครับผม เอาละครับ เข้ามาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Tel'annas ให้เพื่อนๆรับชมกันนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายระดับหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เป็นตัวที่ล้วงหนักๆจริงๆ ตัวนี้ก็น่าเล่นนะ ในช่วงต้นเกมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับ ตัวเรายังติดคิไม่ค่อยบ่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดช่วง late game เนี่ยไอ rune Rampage บวกกับอัตราคิที่มันสูงแล้วเนี่ย เราจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างในเกมนี้ตัวที่ต้องระวังก็คือแค่แกร็กตัวเดียวนั่นแหละครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะดึงเราไปได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดหลบไม่ได้จริงๆ กด ulti หลบในจังหวะเฟี้ยวๆก็ได้นะครับ เพราะว่า ulti ของเรามันจะกัน ซี ซี ในช่วงเสี้ยววินั่นเอง ถ้ากดทันนะนะ เออ แล้วอีกเรื่องหนึ่งสำหรับพลังแฝงนะครับ ถ้ารู้สึกว่า mana มันไม่พอใช้จริงๆ เอาเป็น mana refill มาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้ประหยัดประหยัดเอา แล้วก็ใช้ Recovery Plus ในการรี mana ก็ได้นะ เพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ย Tel'annas มันใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูเอาเลยนะครับ กดสกิลสองสกิลมันก็แทบครึ่งหลอดแล้ว ก็เรียกได้ว่าในช่วงต้นเกมถ้าเกิดเราใช้สกิลซีซัวกับ creep ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะไม่มี mana ไว้ใช้เล่น teamfight นะครับ ในช่วงนี้ damage ของเราจะค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่ามันติดคีไม่บ่อยนั่นเอง สำหรับ rune Rampage นั้นอัตราคีมันให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ จะไปเก่งเอาช่วงที่เรามีไอเทมคีเยอะๆแล้วนะ เข้า teamfight พอประมาณพอนะครับผม damage ของเราจ่ายได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็กลับมาเก็บ creep ก่อนนะ เพราะว่า creep ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับ carry แล้วถ้าเกิดเจอแกร็กอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเราไม่มี skill หนีนะครับผม ก็พยายามรอช่วยเพื่อนอยู่ห่างๆนะครับ เพราะว่าตัวเราก็เป็นตัว carry นะครับผมช่วยอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะ แต่ในตอนนี้โดนดักหลังนะครับแล้วเลือดเราค่อนข้างน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามไม่ควร trade เต็มตัวนะเพราะดูแล้วเลือดเราไม่พอแน่ๆปล่อยให้เพื่อนเราทำหน้าที่ต่อละกัน ในตอนนี้ศัตรูก็เจ็บกันทุกตัวเลยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะสอยเลือดป้อมไปได้บ้างนะ ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังยิงไม่แรงนะครับแต่อย่างน้อยๆก็สามารถต่อได้สักครึ่งหลอดก็ยังดีแล้วเวลาเพื่อนหิวเนี่ยบางทีไม่ต้องตามไปก็ได้นะครับบางทีโดนปิดหลังเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเราก็ช่วยตัวเองลำบากอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับกลับมาฟาร์มกันต่อนะครับผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดรี mana ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยกลับมา fight กันใหม่ เวลาจะยืนยิงกับฝั่งตรงข้ามอ่ะควรจะมีโรมมิ่งมาค้ำให้เราก่อนนะครับค่อยทำการห้าวแล้วเข้าไป ไม่งั้นถ้าเกิดเราโดนชาร์จเข้าถึงตัวเนี่ยจะไม่มีคนช่วยนะครับผมตอนนี้ศัตรูก็เปิดจุดออกมาแล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะสวนกลับเพราะว่าเขา skill พลาดไปแล้ว ช่วงจุดอ่อนของแกร็กก็คือช่วงห่างระหว่าง cooldown skill ที่มันดึงเสร็จแล้วนั่นแหละครับถ้าเกิดเขาดึงพลาดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มี skill อะไรไว้ดึงเราเข้าไปใน fight แล้วนะเราก็ยืนยิงฟรีได้เลย แต่อย่าเข้าใกล้มากนะครับเราอาจจะโดน ulti เขาดูดก็ได้ เอาล่ะถ้ารู้สึกว่าทำอะไรต่อไม่ได้ก็กลับมาเคลียร์ creep ก่อนก็ได้นะครับ แล้วรอเพื่อนค้ำ fight ให้ก่อนแล้วเราก็ค่อยยืนยิงฟรีข้างหลังพยายามอย่ายื่นหน้าไปยิงเองแบบตรงๆนะครับบางทีเขาอาจจะวิ่งมาใส่เราตรงๆได้ เนี่ยแหละครับให้เพื่อนรับหน้าไปนะครับผมแล้วเราก็ยืนแบบเพลินๆอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยแหละ สำหรับพลังแฝงที่เอา Holy Summoner มานะครับเพราะว่าตัวเทลมันเป็นตัวที่ยิงไวๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดมี Holy Summoner มาช่วยยิงด้วยเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเราเข้าไปอีก หลังจากสังหารศัตรูไปได้แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะเอาป้อมไปด้วยนะครับผมแล้วเลือดถ้าเราเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดอย่าห้าวมากนะเพราะว่าไอ้เลือด carry ที่มันต่ำกว่าครึ่งหลอดคือมันน้อยมากๆนั่นเอง คือเดินเดินอยู่อาจจะตัวแตกได้เลยนะครับไอ้เลือดแค่นี้เนี่ยเอาละครับตอนไม่มีอะไรทำก็ไปยิงมังกรได้นะครับตัวเทลเป็นตัวที่ยิงมังกรค่อนข้างไวประมาณนึงเลยนะ ตอนนี้เราก็ได้ Slick Sting มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเพิ่มความเร็วในการโจมตีมีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ด้วยและเพิ่มอัตรา cri นะครับก็ทำให้เราสามารถยิงได้คล่องตัวมากขึ้นนะ ความคล่องตัวดียังไงนะครับทำให้เราสามารถยิงได้ต่อเนื่องมากขึ้นหรือว่าใช้ในการกลับตัวเพื่อหนีได้ไวมากขึ้นนะครับเหมือนในช็อตนี้นั่นเอง ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยสำคัญอยู่ประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่าตัวเราไม่มี skill เอาไว้โดดหนีนั่นเอง ระหว่างเรา wave เดินมาเนี่ยเราเดินไปเคลียร์ creep ในเลนอื่นก่อนก็ได้นะครับเพื่อดันให้ creep มันเดินออกไปก่อน แล้วกลับมาเคลียร์ป้อมก็ทันอยู่นะครับเพราะว่า creep จะเดินมาพอดีนั่นเอง ศัตรูโผล่ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับตัว Tel'annas เป็นตัวที่ยิงป้อมค่อนข้างระยะไกลนะเป็นข้อได้เปรียบของตัวมันเลย ในช่วงเกมได้เปรียบแล้วเกมไหลเนี่ยตัวเทลมันสามารถถักป้อมได้สบายๆเลยนะแล้วตอนนี้ศัตรูอยู่ด้านบนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเพื่อนค้ำป้อมไว้ให้อยู่นะครับเราก็ต้องรีบเข้าไปช่วยนะครับผมถึงแม้เหลี่ยมจะไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีมุมได้ยิงฟรีแล้วเนี่ยตัวเราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ item cri เราเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็จะติด cri ค่อนข้างบ่อยนะตอนนี้ เมื่อเพื่อนอยู่เยอะๆแล้วเนี่ยก็รอเอาป้อมได้เลยนะครับ แต่ในช็อตนี้ศัตรูมากันได้ทันนะครับผมก็เลยไม่สามารถเอาป้อมไปในจังหวะนี้ได้นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยตัวเราก็สามารถตอกได้ฟรีๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ จังหวะที่ตีป้อมเนี่ยเราจะเป็นเป้านิ่ง ถ้าเขาเคลียร์ creep ได้แล้วเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องยืนรอนะ บางทีมันเสียเวลา เก็บ object ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่บางทีไปป่วน buff ฟ้า buff แดงเขาก็ได้นะ ในจังหวะนั้นๆ อย่างน้อยๆก็ทำให้ศัตรูจำเป็นจะต้องกลับบ้านนะครับ ถ้าเกิดรอดชีวิตไป แต่ถ้าเกิดเรามาทันก็อาจจะสังหารศัตรูได้ฟรีๆแบบนี้แหละ ก็ทำการล้าทิศไปอย่างสวยงามกันเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดไม่มี creep เนี่ยตัวเราสามารถตีสดได้เหมือนกันนะครับ ในระยะนอกป้อมนะ แนะนำให้ทำตอนที่ป้อมใกล้แตกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตีตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยศัตรูจะเดินมากันแน่ๆ แล้วมันจะทำให้เราเสียเวลา ตอนนี้เราก็ low ทั้งเลือดและ mana แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บ object ตามทางไปเรื่อยๆไปก่อนนะแล้วค่อยกลับไปรีเลือด ในตอนนี้เรายังไม่ได้ดูดเลือดนะครับ เราจำเป็นจะต้องกลับบ้านอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ดูดเลือดแล้วเนี่ยบางทีไม่ต้องกลับก็ได้นะครับ ยิง object ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเลือดก็เต็มแล้ว ตอนนี้ก็โลภนิดนึงนะครับ เก็บ object อย่างมังกรไปด้วยละกัน เพราะว่าศัตรูตายอยู่นั่นเอง ถ้าไม่เอาไปก็เป็นการเสียโอกาสนะครับ เดี๋ยวรีเลือดมันรีเมื่อไหร่ก็ได้ไง เอาละครับ เวลาอยู่ใน teamfight เนี่ยรอแท้งเปิดให้เราก่อนนะครับ ค่อยเข้าไปยิงนะ ระหว่างที่ยิงเนี่ยต้องดูรอบตัวตัวเองด้วยนะครับ ว่ามี assassin จะมาล้วงเราหรือเปล่านะครับ พยายามอย่าอยู่ในจุดเสี่ยง แต่ว่าถ้าศัตรูโผล่ครบทุกตัวแล้วอยู่ด้านหน้าเราหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถยิงฟรีๆได้เลย ตัวเราในช่วง late game damage จะค่อนข้างเวอร์นะครับ ถ้าเกิดสามารถยิงฟรีๆได้มันก็เหมือน carry ตัวอื่นๆเลยนะ แต่ในช่วง late game tank จะยิงไม่ค่อยเข้านะครับ เราจำเป็นจะต้องออกมูรามาชิ้นหนึ่งนะครับผมในช่วง late game หรือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่แทงเยอะจริงๆเนี่ย เป็น fighter เยอะๆ เป็นแทงเยอะๆ ออกมูรามาแทนดูดเลือดใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นตัวเราจะยิงไม่เข้านะ ชิวๆไปฮะ ถ้าเกิดศัตรูตายอยู่หลายๆตัวเนี่ย ตัวเราสามารถที่จะเอาป้อมสบายๆเลยนะครับผม เนื่องจากระยะยิงของเราค่อนข้างไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูทยอยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย พยายามถอยออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเราไม่มี skill หนีนะครับ ถ้าเกิดโดนดึงไปสภาพก็จะไม่ต่างกับเพื่อนเราที่เห็นเนี่ยแหละครับ คือโดนยำตายแน่ๆแหละ ไม่มีโอกาสได้เถียงเลย ถอยมาเก็บ object นู่นนี่นั่นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าในช็อตนี้เพื่อนเราพยายามจะเข้าไปบวกต่อนะ แล้วโดนหิ้วไป บอกได้เลยนะครับว่าลาก่อยนะฮะ ช่วยไม่ทัน มันไกลเกินไปงะ ไม่เป็นไรนะครับ ถอยมาก่อนแล้วก็จิกบูเขามาหน่อยก็ได้นะ ในช็อตประมาณนี้ เพราะว่า Tel'annas มันไม่มี item ลด cooldown สักเท่าไหร่นะครับ item ที่มันออกเนี่ย ถ้าเกิดมีลด cooldown เราก็จะสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะ โดยเฉพาะ skill ที่หนึ่งเนี่ย ถ้ากดใช้ได้บ่อยๆ จะทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลย เหมือนเดิมนะครับ รอแท้งหรือว่า fighter เปิด fight ให้เราก่อนนะครับ พยายามอย่ายืนล้ำหน้านะ ในช็อตนี้ผมก็แอบล้ำหน้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าเขาดึงแม่นๆเนี่ยเราน่าจะตาย เอาละครับ ในช็อตนี้ แบตขึ้นเตือนนะครับผมเกือบไปแล้วนะครับ ก็ยังดีนะครับที่เพื่อนเรายังค้ำหน้าได้อยู่ เราก็ยืนยิงฟรีๆได้เลย แต่ดูทรงแล้วเพื่อนเราก็รับนานไปหน่อยนะครับ เราไปยิงตัวป่าเขานานไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีดูดเลือดใหญ่พอดีก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้อยู่ดี จริงๆ ความยากของตัวมันอยู่ที่ตำแหน่งการยืนนั่นแหละครับ แล้วในเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้เอา rune Rage มานะ ในช่วงต้นเกมเราอาจจะยิงเบานิดนึง แต่หลังจากที่เราได้ชิ้นที่เป็น Slick Sting มาแล้วเนี่ยตัวเราก็จะเล่นง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะว่าเราจะเริ่มติดขีบ่อยขึ้นแล้ว damage เราจะค่อนข้างแรงนะครับ ก็ จี จี นะครับสำหรับเกมเกมนี้ก็น่าจะชนะอย่างแน่นอนแหละครับ เพราะว่าศัตรูตายอยู่กันเกือบหมด แล้วเราก็สามารถเอาป้อมได้ฟรีๆ ตัว Tel'annas ก็เป็นตัวที่สามารถหยิบมาเล่นได้นะครับ แต่ก็มีข้อแม้อยู่นะศัตรูต้องไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวล้วงหนักๆจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีโรมมิ่งคอยคุ้มกันเราดีๆด้วยนะ เพราะว่าก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่มันขาตายนั่นแหละครับ ถ้าเกิดโดนเข้าถึงตัวมันจะดียากนั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น Tel'annas ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ